จอก ชอบมากถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้ว แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก จะขอให้พรนิดเดียวฟังครูหน่อยนะคะ ขอทุกท่านจงเจริญสิริสวัสดิ์พร้อมพิพัฒน์พูนสุขทุกสถาน อายุ อายุสมองยั่งยืน
ขอ ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ที่มาของวันนี้ ผม ได้คุย กับ ติ๋วอรพิน ชยานันท์ปัจจุบันคือชยานันท์ ติ๋วอรพินผมคุยกับติ๋วอรพินคุยกับปทุมทับล้อมผมไม่ไม่เอาเพิ่มพัฒนานะ และก็คุยกับ ไอ้ตุ๋ย ไอ้ตุ๋ยมันเป็นผอ.ใหญ่นะก็เพื่อนเราเราก็เรียกไอ้ตุ๋ย นะครับคุยกับสุนทรตุ๋ยสามสี่คนแล้วก็ เพื่อนๆว่าอยากจะพบปะกันก็คิดว่า ถ้า ได้สักสิบกว่าคน
วันนี้นะคะป้าทุนดีนัดพบปะเพื่อนฝูงค่ะที่บ้านแพ้วนะคะ เพราะเป็นศูนย์กลางเป็นที่ซึ่งเราเรียนสายครูมาด้วยกันนะคะ โรงเรียนสตรีฝึกหัดครูนครปฐมในยุคนั้นนะคะ เอ่อก็ มีความปิติมากเลยค่ะเพื่อนมาด้วยใจอ่ะสภาพสังขารบางคนก็ไม่พร้อมนะแต่หัวใจอ่ะเต็มร้อยพวกเราก็สนุกสนานจำไม่ได้ละค่ะว่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเราเคยดำรงตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรเนี่ย เราไม่นึกถึงตรงนั้นค่ะเอาเป็นว่า เพื่อนล้วนๆนะคะมีความเสมอภาคกันทางสังคมค่ะ มาทั้งเพื่อนเพื่อนเขยนะคะก็สนุกสนานกันอะ เวลาล่วงเลยไปเร็วมากเลยนะคะจนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเราก็แยกย้ายกลับแล้วเราก็มีสัญญากันว่าเราจะพบกันปีละสองครั้งวันนี้ก็มีเรื่องเศร้าๆอ่ะเพื่อนคนหนึ่งซึ่งควรจะได้พบกันอ่ะก็เอ่อเสียชีวิตไปซะก่อนนะคะ อาจารย์สมศรีเพียกขุนทศค่ะท่านอายุแปดสิบแปดปีแล้วล่ะแต่มาด้วยความรักพวกเรานะคะท่านก็สนุกสนานร้องเพลงยังเป๊ะอยู่เลยค่ะเอ่อด้วยเนื้อเพลงแล้วก็ ระดับเสียงนะคะไม่พลาดเลยอ่ะท่านมีความสุขพวกเราก็สุขใจไปด้วยค่ะเพื่อนๆครื้นเครงค่ะ เนี่ยค่ะเอ่อ ตัวตึงของรุ่น <laughs> ป้าขออนุญาตนะคะ เป็นบรรยากาศของเพื่อนเก่าๆอ่ะก็มีความสุขสนุกสนานกันตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ เพื่อนมาตั้งสามสิบกว่าคนนะ พวกเราดีใจอ่ะ เพราะคาดไม่ถึงอะค่ะ คราวหน้าหวังว่าเพื่อนที่คราวนี้ไม่พร้อมที่จะมาเพราะอุปสรรคใดๆนะคะ คราวหน้าขอให้มากันค่ะ ถ้าไม่มีรถป้าทุนดีจะจัดหาไปรับไปส่งนะคะ ขอให้มีขอให้มีใจมาเท่านั้นค่ะ เพื่อนบางคนเนี่ยไม่เจอกันเป็นสิบปีเลยอะ แต่น้ำเสียงลีลา character ยังอยู่ครบนะคะ เราสัญญากันมั่นว่าเราจะพบกันอีกเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามไปกดไลค์แชร์ติดตามแล้วก็กระดิ่ง ช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ เราจะได้รับชมความเคลื่อนไหวของกลุ่มเพื่อน นี่เป็นลีลาของตัวตึงอีกคนหนึ่งค่ะของรุ่นนะคะ ร้องเพลงนักร้องลูกทุ่งเอาไม่อยู่ละค่ะคุณสุพร
เอ่อเพื่อนคะ เมื่อสองวันก่อนอ่านในไลน์ เราก็รู้สึกเสียใจนะคะ ที่เพื่อนเราคนหนึ่งได้จากไป
ค่ะ
นะคะ ในวันนี้ขอให้ทุกคนยืนขึ้นค่ะ
จ้ะ
กรุณายืนขึ้นค่ะ เพื่อให้เกียรติกับเพื่อน ซึ่งจากเราไปแล้วนะคะ
เมื่อวานใช่ไหมหรือเมื่อวันซืน
ขอให้ทุกคนสงบนิ่ง และขอให้เปรมเพื่อนรักจงสู่สุคติ ณสัมปรายภพ
ท้ายๆนี่ก็ขอเก็บภาพเพื่อนๆนะคะ เกรงว่าจะตกหล่นเพื่อนจะเสียใจว่าทำไมไม่ไม่มีภาพในงานวันนี้ด้วย ถ้าขาดตกบกพร่องอย่างไร ป้าทุนดีก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย
องค์หารเทวา ทั้งยานพาหนะละลานตา
งามสมยา
เหมือน
ลืมนะคะ พบกันครั้งต่อไปค่ะ